ำรวจไปดิศพอ่ะมึงก็ศพมึงก็ศพ
อะไรของมึงเนี่ยเอาไง
อ่ะมึงฟังกูนะมึงก็ให้ศพตำรวจไปสิมึงโง่เลยเนี่ย
ก็มึงบอกให้กูอุ้ม
ความหมายของกูคือให้อุ้มออกมาให้ตำรวจเข้าใจกูป่ะ
มึงก็
มันทะเลาะกันเองพี่มันทะเลาะกันเอง
ทะเลาะกันเองอ่ะยังมึนจัดเลย
โง่ชิบหายทะเลาะกันเองไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย ฮะ อะไรนะ
มีอาหารปะ
โอ้ย เขาอยู่
ช่างนี่มันหาจากไหน
อะไรนะ
ช่างนี่มันหาจากไหนพี่
ช่างเหรอ
หมึกมันหาจากอย่างเนี้ย
ซื้อ จากเชฟเอา
ได้โนเนียจูวีเรา
อุ้มมันไหมอุ้มมันไหม อุ้มมันไปเรเบลดิ อุ้มมันไปเรเบลดิหง
พี่ไป เราไปก่อนไหม คือเรามีศพพี่
ไปอุ้มไอ้คิมมาไปอุ้มไอ้คิมมา
ผมอุ้มศพมันอยู่
เออทิ้งไป
โอเคศพขยะใช่ปะล่ะ
เออขยะ พอแล้วไม่ต้องตีแล้ว
เพื่อนเราใส่สุดเหรอ
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายโง่
ชนะแล้วแหละ
เหี้ยยาอ่อนไอ้สัตว์
พี่เบิร์ดอุ้มมาอุ้มมา
ห่วงแต่ผู้หญิงเร็ว
ต้องเล่นปะ
เรามาช่วยป่ะอีเจมึงอะ
เจดู รีวิว ไปก่อนไปก่อนไปก่อนตำรวจมาแล้ว
ตำรวจไม่มาหมอมา
อ๋อ
ไอ้เรือลงไปต่อยมันดิ
ศพพี่คิมเลย ฝากด้วย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงขึ้นมา ทิ้งศพคิมแล้วขึ้นมา
ศพหน่อยพี่คิมได้ศพหน่อย
ทิ้งศพไปคิมแล้วขึ้นปล่อยไปเลย ทิ้งศพไปคิม
ปล่อยศพพี่คิม
ไปอุ้มมาไปอุ้มมา
All right, you're ready to go.
เนินระวังเนินนะเนิน เนิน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  ไอ้โง่นี่จะเล่นเนินไอ้เหี้ยโง่เนี่ย
ไอเด็กโง่มึงอะไอเด็กโง่เพื่อนมึงอะ
เอารถด้วยพี่
โง่ควายอะไรไอ้สัตว์
เฮียอะไรมึงฮะ
ได้แค่วิ่งไงได้แค่วิ่งวนรอบรถอะไอ้เหี้ยปัญญาไม่มีรถไอ้สัตว์
มึงลงมามึงลงมา
เฮียอะไร
โง่ไอ้ควาย
มึงลงมา
อย่าอุ้มศพตีเหรอฮัลโหลเอาโห
เป็นเหี้ยอะไร
ดิอุ้มศพตีอ่ะ อุ้มศพตีอ่ะเอาดิ
ก็สวยดีสัตว์
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาน้องอุ้มมาสวยน้อง ปั๊มยาปั๊มยาขึ้นมา มันทำได้แค่นี้แหละมันโง่ไอ้เหี้ยโง่ยิบ
ควายขยะเหี้ย
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
จะหนีเหรอไอ้เหี้ยกระจอก
มันขายขำอ่ะ
อย่างโง่ไอ้เหี้ยอุ้มศพตีไอ้สัส
เอาให้มันให้ตายใช่ป่ะ
แม่งให้ตาย
มันคนโง่เนาะไอ้แก่อะ
สอบรถได้เหี้ย
เอาเลย
เอาแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย ปักปัก ปัก ปักรถน้อง ไม่ปะ
Thank you เว้ยได้รถเว้ย
ไปแล้ว ขอบคุณมาก
หนีอย่างเดียวเลยเหี้ยกระจอก
ได้รถเว้ยได้รถเว้ยโง่ เอาไปเอาไปเอามันปะเอามันปะเอามันปะ
มึงลงมาดิมึงลงมาดิถามเอาไหมมึงลงมามึงลงมา
Wear seatbelt. Safety first.
ไอ้สวะมึงลงมามึงลงมา
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ให้สองด้วยให้สองด้วยให้สองด้วยลงมาดิลงมาดิ
Hey,
ลงมาดิ
wear seatbelt.
ใจสอใจ สอ
Safety first.
เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
ใจสอ
เหี้ยอะไร
ไม่มึงใจสอ
มึงหันหลังดิโง่
มึงใจสอมาดิ
หันหลังดิควาย
มาดิ
อย่างโง่ไอ้เหี้ย อย่างโง่อุ้มมันไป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  ไอ้ที่นี่อยากอุ้มมันไปเลยอุ้มมันไป ว่า
Hey, wear seatbelt. Safety first.
พี่ฟิวตามมาตามโลส่งตามที่ส่งมาโลมาได้ป่ะพี่มา
Wear seatbelt.
ได้ได้ตามได้ตามได้
Safety first.
โอเคโอเค
All right, you're ready to go.
กูลงได้ไหมลงได้ไหมลงได้เปล่า
ลงได้พี่ลงได้ลงได้ลงได้
หรือจะเอารถมันไปดีวะ
ขึ้นได้มันโง่มันโง่จัด
น้องไปแลนใกล้ๆตรงเนี้ยตามมา
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมไป
ขับได้ไหมพี่ฟิว
เอ้ยกูขับ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปไหนต่อเลอดูดิ
อ่ะ
เอาไปไหนต่อ
ดูแบบ
ไม่มึงซื้ออาหารก่อนไหมเฮียอาหารหมดว่ะ
ไปไป ไปเบ อุ้ม ไปมาผมได้หนึ่ง เร็วไปดีไปดีหัวปะ
เออขอรีทุกอย่างก่อนปะ
เฮ้ยตรงเรเวลตรงนั้นเรเวล100%
เรเบลเหรอ
เรเบลเนี่ยอะไร
หลังเรเบลเหรอ อะไรมือเนี่ย
มีเปล่าวะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็น
รี เหี้ยขี่โคตรโง่นะมึงไอ้ฟอไอ้ควาย นี่ขายขับเลยอ่ะ ฮัลโหล พังแล้วพี่พังแล้วเอ้ยพังแล้ว โดนกู เราด้วย อะไรเนี่ย
สวยอุ้มมันไปอุ้มมันไป กล่องซ่อมมันแมนรถมันล็อกเปล่าวะ
Ready to go.
ในโรงพยาบาลเหลือไอซิกนะพี่
เรเบลโดนเลยเรเบลโดนเรเบลโดนเร็วเร็วเร็วขึ้น
เพื่อนจะโดนแล้วพี่
Hey, wear seatbelt. All right, you're ready to go.
อุ้ยเชียร์ตำรวจมาละ
หนีไหมล่ะ
ไม่เพื่อนตายเกือบหมดเลย
เอาตำรวจมาทำไมอ่ะ
มันไปลงไปอุ้มพี่ทอมมี่ลงไปอุ้มพี่ทอมมี่
โอ้ยเหี้ยนี่
มึงใจเย็นๆดิมึงไม่เห็นเหรอช็อตเมื่อกี้ ไอ้ปันมึงขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่เวลาไม่ละจ้า
พี่ไปช่วยเคสห่อ
มึงก็ให้ตำรวจไปดีศพอ่ะมึงก็ศพมึงให้ศพ
อะไรของมึงเนี่ยเอาไง
อ่ะมึงฟังกูนะมึงก็ให้ศพตำรวจไปสิมึงโง่เลยเนี่ย
ก็มึงบอกให้กูอุ้ม
ความหมายของกูคือให้อุ้มออกมาให้ตำรวจเข้าใจกูป่ะ
มันทะเลาะกันเองพี่มันทะเลาะกันเอง
ทะเลาะกันเองอะยังมึนจัดเลย
โง่ชิบหายทะเลาะกันเองไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย จะเอาเราอะมันเคียนแล้วอะเลย
มาเลย
มันเคียนเราแล้วอะ ไปไหนคิม
เรื่องหากันโง่
คิมไปไหน
ไม่ไอ้เหี้ยอุ้มไม่ได้เมื่อกี้รถพัง
ไม่ทำไมเราไม่รวมมันก่อนเรามั่วตัวที่หายเลยมั่วตัวโซเหลง
เนี่ยได้มันเยอะมากได้มันเยอะมาก
ไอ้เริ่มไปไหนเลยน้องขึ้นมา ฝั่งเราอย่างเยอะเลยลงไปทำไม
โอเค
เนี่ยเพื่อนเราอุ้มออกไปแล้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
เออ
เห็นไอ้เฮียนั่นป่ะเดี๋ยวตำรวจไปเอาแม่งเลย
เดี๋ยว รถผม มีตัวหลุดอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ทะเลทรายเนี่ยเบิกรถ หลังโรงพยาบาลอ่ะ
แล้ววะ
โอ้ยแก๊งเหี้ยนี่มันจนได้ใจกูจังเว้ย
ไม่ใช่รถกูน้อยโง่
เอาแล้วเป็นเหี้ยโง่แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วกูก็ไม่โง่แต่เรากูไม่โง่ทะเลาะกันเองไงควายไอ้เหี้ย เหี้ยสภาพมันยังทะเลาะกันเองอยู่เลย
เว้ยจะแย่แล้วเฮ้ยเว้ย
สภาพไอ้เหี้ย
หูพังเหรอหูหนวกเหรอ
ไปบึ้มบั้มกันไปบึ้มบั้ม
เหี้ยไอ้ควายนะปากมันดีไอ้โง่
บึ้มบั้มสังดอง
ไอ้ควายไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ย
ก็ลงสักทีดิ
อันนี้ตัวหลุดปะเนี่ย
ลงมาเอากูนี่ลงมากูนี่มา
มาดิ โง่เอ็มปลอมมึงมาดิไอ้ตัด
โอ้ยปลอม
ไม่มีไม้ออกไปไหม เหม็น
เหม็นเหี้ยแหละ
โอ้ยเหี้ยรถโคตรเยอะเลย
เหี้ยโคตรฟรีเลยดูสองไม้สองตัวไปไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้โหไอ้ควายสองไม้สองตัว
อุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาลอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาล
เพื่อนไปโรงพยาบาลเร็วเพื่อนไปโรงพยาบาลเร็วเหี้ยตัวฟรีอ่ะ
ไปเลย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  อุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาลอุ้มเพื่อนไปโรงพยาบาล
สวย
เหี้ยโง่นี่ อุ้มมัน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 
ถ้าพี่เจอศพมันพี่อุ้มแล้วขึ้นรถมันเลยนะ
รถจอดอยู่ไหนอะ
นี่
<laughs>